นี่ทองมาอีกแล้ว แจกทองกันอีกแล้วนะคะอ่าทองนะคะทองเมื่อกี้รางวัลใหญ่ทองกันไปแล้วเนาะอ่ะใหญ่พอกันใหญ่พอกันเราไม่ใช่แถมนะแจกแจกนะแจกไปเลยนะคะเราต้องมีดวงบ้างแหละเนาะเราต้องมีดวงบ้างบ้างเนาะอ่ะวันนี้มาจะแจกอ่ะเนี่ยแจกจริงๆนะเนี่ยวันนี้แจกนะคะที่ได้รับทองนะคะขอยินดีกับคุณแม่ ตันแดนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีกันนะคะ ตอนนี้เรามาจับรางวัลกันอีกแล้ว โหวันนี้รางวัลเยอะมากเลยค่ะคุณแม่ โปรโมชั่นนี้นะคะใครที่ได้เขียนรายชื่อนะแล้วก็มาหย่อนกันไว้ในนี้นะคะเรามีจัดโปรโมชั่นกันตั้งแต่ตอนตรุษจีนเนาะวาเลนไทน์แล้วเราก็มาจับรางวัลกันให้คุณแม่วันนี้นะรวมถึงการจับทองด้วยค่ะทองอ่ะนี่รายชื่ออยู่ในนี้แล้วนะอ่ะนี่ทองมาอีกแล้ว แจกทองกันอีกแล้วนะคะนี่นะคะนี่คือรางวัลใหญ่ของเราวันนี้รวมถึงของขวัญของเยอะมากเลยนะคะคุณแม่นะคะอยากให้ดูนะอ่ะวันนี้ทุกคนนะคะที่ได้มาร่วมลุ้นกับเราเนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูกันนะว่าคะว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับอะไรกันไปบ้างหรือเปล่านะคะอ่ะมาตรวจทองกันก่อนนะอีกหนึ่งรอบนะอ่ะมาดูนะอันนี้คือทองนะคะเป็นวงที่หนึ่งวงที่หนึ่งนะอ่าทองนะคะทองจริงๆนะทองจริงๆนะคะอ่า นะคะรางวัลใหญ่ของเรามีสองรางวัลนะเป็นทองจริงๆนะเดี๋ยวแจกนะอยู่ในนี้รายชื่อรายชื่อ คนที่ได้รับทองนะคะขอยินดีกับคุณแม่ ตันแดนนะคะ คุณแม่ อ่านว่าอะไรเนี่ยอ๋อเป็นคุณพ่อหรือเปล่าคุณพ่อนิพัฒน์เนาะรัตนพิสารกุลนะคะยินดีด้วยนะคะได้รับทองรางวัลที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะแล้วก็ให้ทองอีกหนึ่งวงนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะก่อนแกะก่อนอีกหนึ่งวงนะคะรายชื่อทุกท่านอยู่ในนี้หมดแล้วนะลุ้นพร้อมๆกันเลย นี่อันนี้ได้ได้ได้ อีกหนึ่งวงนะคะทองหนึ่งวงอ่า โอเคมาจับพร้อมกันเลยนะวงนี้นะวงนี้นะอ่ะเดี๋ยววนล่างๆให้หน่อยนะจ๊ะขอแสดงความยินดีกับ คุณแม่กรองทองอุ่นเสียมเนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับทองนะคะอันนี้เดี๋ยวทางไงทางเราติดต่อไปเนาะแล้วก็มารับกันนะไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะคะคุณแม่นะต่อไปนะเรามีของรางวัลอีกเยอะเลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะเมื่อกี้รางวัลใหญ่ทองกันไปแล้วเนาะอ่ะใหญ่พอกันใหญ่พอกันเอาใหญ่ไหมใหญ่ใหญ่พอกันเลยอ่ะให้ดูนะอ่ะนี่นะคะเป็นเก้าอี้ทานข้าวโกลวี่นะก็คือสามารถทานข้าวได้ทั้งแบบเหมือนสามารถปรับระดับให้น้องได้ด้วยนะเดี๋ยวขอจับรางวัลให้กับคุณแม่ท่านใดนะที่ได้ แต่นตะแรนนะจ๊ะอ่า ขอแสดงความยินดีกับอ้าวเป็นคุณพ่อนะคะคุณพ่อภัทรพลนะคะเรืองศรีนะ อ่ะนะคะเข้ามารับได้นะคะก่อนสิ้นเดือนนะจ๊ะ อุ้ยตัวนี้นะแม่เอาตัวนี้ไปนะจ๊ะอันนี้เป็นนวัตกรรมเนาะผลิตน้ำเกลือช่วงนี้ดีเลยได้ใช้นะคะเอาไปผลิตน้ำเกลือแล้วฉีดให้น้องนะตัวนี้โห สองพัน กว่าบาทเนี่ยจะ สามพัน นะตัวเนี้ยจับนะจ๊ะโหเยอะจริงเยอะจริงนะคะคุณแม่รวมกับเราอ่าขอแสดงความยินดีกับคุณแม่อ่าคุณแม่เนาะนิชากรเนาะ อ่าคุณแม่นิชากรนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับที่ผลิตน้ำเกลือนะจ๊ะ ต่อมาเป็นขวดนมกันบ้างขวดนมนะโหขวดนมตัวนี้นะราคาเป็นพันเลยนะแม่ขวดนมตัวนี้นะจ๊ะเราแถมเราไม่ใช่แถมนะแจกแจกนะแจกไปเลยนะคะขวดนมเป็นขวดนมที่เป็นจุกเสมือนนะคะแล้วก็เป็นซิลิโคนด้วยนะตัวนี้นะคะ แต่แดนนะคะนี่ขวดนมนะ ขอแสดงความยินดีกับ คุณแม่เยาวลักษณ์นะคะ แน่นะมีเบอร์โทรเบอร์โทรเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราติดต่อไปนะยินดีด้วยจ้าเอาขวดนมให้หมดเลยเอาขวดนมให้หมดเลยนะอ่ะสีชมพูไปบ้างนะจ๊ะรุ่นนี้สีชมพูนะแตนแตนแตนนะคะ อ่าคุณแม่นะคะ ลือไทยนะคะทองแดงเนาะค่ะแสดงความยินดีด้วยจ้า อ่านะจ๊ะอีกหนึ่งอันนะถ้าใครอยากได้ขวดนมนะอ่าลุ้นกันไป โอ้คุณแม่กันเยอะมากเลยนะเนี่ยอ้าวคุณแม่นะลินีนะคะเรืองรักอันนี้สาขาบางใหญ่ด้วยนะยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวไปรับที่สาขาบางใหญ่ได้เลยนะคะ เอาอันนี้นะเป้อุ้มเป้อุ้มอย่างนี้นะเดี๋ยวรู้ราคาเป้อุ้มสิรู้สึกจะแพงอยู่นะเนี่ยกับ สองพันนะตัวนี้นะแพงนะอ่ะมาดูมาดูนะจ๊ะมีสี่รางวัลนะตัวนี้สี่รางวัลนะเดี๋ยวจับพร้อมกันเลยอ่ะ อ่าอ่ามารางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ คุณแม่พัชรินนะคะอ่ะ รักทำรักทางธรรมนะคะอ่า อ่ะ อันดับต่อไปนะจ๊ะไอ้ดูซิใครจะได้นะคะแอบใครจะได้แตนแตนแตนนะคะ คุณแม่ณัฐมนจ้าวงทองมีนะคะยินดีด้วยนะจ๊ะได้เป้เป้ไปอุ้มน้องเลยนะแม่นะอ่าตัวที่สามแล้วนะเป้อุ้มอ่ามา แตนแตนแตน อ่าตัวที่สามแล้วนะคุณแม่ดวงกมลนะคะบุญมากแสงทองยินดีด้วยนะจ๊ะ อ่าตัวสุดท้ายแล้วจ้ะแม่นะ เราต้องมีดวงบ้างแหละเนาะเราต้องมีดวงบ้างบ้างเนาะอ่ะมาจ้านี่ตัวสุดท้ายอ่ะนะ แตนแตนแตน อ่ามา ขอยินดีกับคุณแม่สายฝนนะคะออสบำรุงนะจ๊ะ อ่าเราได้รางวัลกันไปเพียบเลยนะมีอีก เดี๋ยวเอาอะไรเอาเอาเอาผ้าห่มไปก่อนนี่นะผ้าห่มผ้าห่มน้องแมวเนี่ยน้องแมวเอมม่าน่ารักนะผืนใหญ่ใช้ได้ทั้งบ้านนะจ๊ะอ้าวคุณแม่คนใดจะได้เป็นผู้โชคดีนะผ้าห่ม คุณแม่น้ำมนต์นะคะ บุญเจียมอาสาขาบางนายินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวฝากไปที่บางนานะจ๊ะแม่ มาถึงที่นอนดีกว่า อ่า มีทั้งหมดสี่อันนะแจกวันนี้แต่นตะแรนนะจ๊ะ อ่า คุณนฤมลนะคะ อ่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แน่คุณแม่นฤมลนะจ๊ะ เอาวางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ อ่า นี่นะเหลืออีกสามแล้วเหลืออีกสามแล้ว ดูซิจะเป็นชื่อของคุณแม่ท่านไหนอีกนะคะอ่ะคุณแม่อรุณวรรณนะคะ เกิดทรัพย์นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะสีฟ้าบ้างสีฟ้านะ อุ้ยสีฟ้านะคะคุณแม่ท่านไหนเนาะมาดูกัน ว้าคุณพ่อเป็นคุณพ่อค่ะ วิรัตสินนะคะสิริภากุลอ่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ รางวัลสุดท้ายแล้วนะอันนี้สุดท้ายของที่นอนนะเดี๋ยวมีอีกมีโต๊ะแจกโต๊ะอีกแตนแตนแตนนะคะวันนี้มาจะแจกอ่ะเนี่ยแจกจริงๆนะเนี่ยวันนี้แจกนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณแม่นะคะ เอื้อมเอื้อมอำพรนะคะอ่ะเอื้อมอำพรเนาะ วันนี้มีมาแต่แจกจริงๆนะเป็นโต๊ะ โต๊ะน่ารักมากเลยแม่ นะคะแจกหนึ่งสองสามสี่แจกโต๊ะสี่ตัวนะเอาไปใช้กันเลยนะแม่อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าใครจะได้โต๊ะกันบ้างนะคะ แต่นแต่นแต่นนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณแม่กนกการนะคะกุมสุทธะเนาะค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ อ่าหนึ่งแล้วนะมีทั้งหมดสี่นะ อ่า นะคะ อ่ามาแล้วนะคะคุณแม่รัตนาพรนะคะศรีสุนนท์นะคะยินดีด้วยจ้า สองแล้วนะแม่เหลืออีกสองรางวัลจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ แน่นำมาแล้วนะคะคุณแม่อ่าถูกไหมเนี่ยอ่ะคุณแม่ธิดารัตน์นะคะเหลืองสุภาพันธ์นะคะอ่ายินดีด้วยนะคะรางวัลสุดท้ายขอให้เป็นชื่อเราเนาะขอให้เป็นชื่อเรานะจ๊ะขอให้เป็นชื่อเรารางวัลสุดท้ายนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ณัฐมนเนาะวงทองดีจ้า ยินดีด้วยจ้า ทั้งหมดนี้แจกจริงๆนะคะนี่คือ Bonnykids นะคะ Bonnykids อาณาจักรสินค้าเตรียมคลอดครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดแจกจริงนะคุณแม่มาช็อปจริงอันนี้คือเป็นการขอบคุณนะคะลูกค้าที่มาช้อปปิ้งกันที่ Bonnykids นะทั้งสามสาขาเลยนะถ้าคุณแม่ท่านใดที่ยังไม่เคยมานะคะลองแวะมานะคะมาช้อปปิ้งกันที่เราอีกเพราะว่ากิจกรรมดีๆเรามีมาตลอดนะเดี๋ยวติดตามกันอีกเจอกันที่ Bonnykids ทั้งสามสาขาเลยนะคะนี่คือสำนักงานใหญ่ที่สำเพ็งสองนะคะอีกสองสาขาคือบางนาและก็บางใหญ่เนาะถ้าไงก็รอบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรดีๆอีกนะบ๊ายบาย